บ่มีคนเมตตาเพิ่นเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พ้อสักที ลำนี้ตั้งแต่มักกลา ดำนาจนแขนเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งามคือนางสาวไทย แล้วผู้เดียวพอมอบุญน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนเวรกรรมจองพา คอยน้องคอยคนฮัก ไผสิมักกะมาที่ให้ที่นาที่งักให้ฟรีๆไผสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาพี่ เพิ่นมีก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่า ดอง สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พ้อสักที ลำนี้ตั้งแต่มัดกลาง ดำนาจนแขนเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทยหน้าบ่งามคือนางสาวไทย บ่ละมีไผจับจองเขาลบมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ ไผบ่แลบ่ไกลไอทิศกับไม่อ่านได้ก็บ่หัน ตามาองค์แท้นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวก็เศร้า นอนเหงาแล้วผู้เดียวก็มอบุญน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนเวรกรรมจองพา คอยน้องคอยคนฮัก ไผสิ ก็มาที่ให้ที่นาที่ยกให้ฟรีๆไปสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้ก้าวมาพี่ คันมีก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่า ดอง
ขอเสียง
หมู่ที่สิบส่งเข้าประกวด
หมายเลขสิบนางสมพศศรีนวลโคกสีแก้วหมู่หกส่งเข้าประกวด หมายเลขสิบเอ็ดนางอุบลล่ากุลบ้านดงหวายหมู่ที่สิบห้าส่งเข้าประกวด ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ งานลอยกระทงของพี่น้องตำบลหายโศกในช่วงนี้ก็เป็นการมอบรางวัลน้ำใจให้กับสาวงามของเรานะครับทั้งสิบเอ็ดสาวงามนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของชุมชนหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจแทนสาวงามด้วยนะครับ
ค่ะในรอบนี้นะคะก็จะเป็นรอบตอบคำถามนะคะแล้วก็แสดงความสามารถบนเวทีนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเมื่อผู้เข้าประกวดประจำยังที่แล้วนะคะเราก็จะเชิญแต่ละหมายเลขนะคะจับสลากซองคำถามนะคะเพื่อตอบคำถามแล้วก็แสดงความสามารถบนเวทีต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับผม ในช่วงนี้ก็ ขออนุญาตให้รับรางวัลก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ
ช่วงนี้ก็สามารถมอบดอกไม้มอบขวัญและกำลังใจได้เลยนะคะ
นะครับ ตอนนี้นะครับสาวงามของเราก็ กำลังรับรางวัลน้ำใจจาก ท่านผู้มีเกียรติ